มา
กัดอยู่นะตรงนี้
ใบหลิวพร้อมสับครับ ลงเบ็ดสามทางผู้สวยๆใบสปิน ขนาด9 กรัมครับ ปลาเห็นกัดเป็นติด น้ำมันเลย อย่าให้ปลาเห็นนะครับถ้าปลาเห็น เป็นตายเป็นตาย <laughs> อย่าให้ปลาเห็น ปลาเห็นเนี่ยเป็นตาย หลิวพร้อมสับครับ กัดดีตีจนปวดแขน กัดดีตีจนปวดแขน เมื่อกี้ตบเว้ยพัน เมื่อกี้ตบพี่เหรอ
ตรงหน้าเนี่ย
เนี่ย ตบ
ไวไปเปล่า
ไม่รู้อะ ตบดังตึกเลย ใบมันก็กัดเหมือนเดิมนะ นี่ไง <laughs> ว่าแล้ว <laughs> สวยๆครับตัวนี้ใบหลิวพร้อมสับ กัดเป็นติด เต็มปากครับสามทางเต็มปากนะครับพี่น้อง พันตัวนี้ใหญ่ปะ ถ่ายรูปให้หน่อยดิ หลุดหรืออยู่วะอยู่ นี่ อยู่ <laughs> ถ่ายรูปดิโมพัน ใบหลิวพร้อมสับครับหนึ่งแต้ม สีไหนล่ะ ติดหินหรือเปล่า นี่ไงกัดใกล้ๆฮะปลากัดเท่ากับตุยครับ เสียงก็หวานๆจังหวะจะยกเหยื่อครับ เรียบร้อยท่าน <laughs> ไปริวพร้อมสับฮะท่านผู้ชม สุดสิ้น ปลากัดเท่ากับตุย ลงเบ็ดสามทางนะฮะ เหยื่อ9 กรัม โอกาสหลุดยาก